เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือนักท่องเที่ยวติดน้ำหลากเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยทหารฝ่ายปกครองอำเภอสวนผึ้งเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอย่างเร่งด่วนหลังจากได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวไปกางเต็นท์ริมห้วยน้ำหนักหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 6 ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งที่ประสานขอความช่วยเหลือเนื่องจากมีน้ำไหลหลากจากเทือกเขาตะนาวศรีเข้าพื้นที่บริเวณที่กางเต็นท์ทางสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยราชบุรีจึงประสานทางอำเภอสวนผึ้งอปท.ลงพื้นที่เข้าช่วยทันทีเบื้องต้นอำเภอสวนผึ้งทหารอปท.และฝ่ายปกครองเดินทางเข้าไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวออกมาอย่างปลอดภัยโดยใช้เชือกผูกกับต้นไม้ใหญ่แล้วพานักท่องเที่ยวลุยน้ำออกมาทีละคนขณะเดียวกันทางอำเภอสวนผึ้งอปท.ได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนผู้ประกอบการรีสอร์ทและนักท่องเที่ยวในพื้นที่ให้ระมัดระวังน้ำไหลหลากจากฝนตกหนักทุกแห่งอยู่ในระยะนี้ด้วยแล้วล่าสุดทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วขณะที่ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องคาดว่าวันนี้จะมีน้ำไหลหลากลงมาอีกขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ